ค่ะ
หนึ่งสองสาม
สวัสดีครับโทมัสครับ
สวัสดีครับ ก้องครับ
อ่าค่ะวันนี้ที่มาร่วมงานกับเป็นไงบ้าง
ครับก็วันนี้เป็นแบบเป็นเกียรติมากๆเลยครับที่ได้ร่วมงาน Component Club X Teletubbies ครับในวัน Pride Month ครับก็รู้สึกดีใจมากๆเลยครับแล้วก็มีความสุขมากๆเลยเพราะวันนี้ผมได้เจอแฟนๆเยอะๆมากเลยครับก็ผมจะอยากฝากแฟนๆคำหนึ่งครับเอ๊ะเป็นประโยคหนึ่งแล้วกันเป็นภาษาจีนเพราะผมเพิ่งเรียนมา
ไม่เอาไอ้นี่นะ
ไม่ไม่ไม่ใช่บอกไอ้นี่ครับบอกว่าจินเทียนหว่อเหินเกาซิ่งครับแปลว่าวันนี้ผมมีความสุขมาก
อ๋อ ครับผมก็ก้องก็ดีใจมากครับที่ได้มาร่วมงานกับ Component Club ในคอลเลกชันของ Teletubbies นะครับ เพราะว่าแบบก้องเคยดู Teletubbies มาตั้งแต่เด็กแล้ว แต่ว่าแบบลืมไปแล้วว่าแบบแต่ละตัวชื่ออะไร ก็วันนี้ก็เพิ่งกลับมาทวนชื่อกันใหม่
ๆครับ
ชื่อว่า
ทิงกี้วิงกี้
ดิปซี่
ลาล่า
ครับผม
รู้สึกวันนี้ดูคุณแบบว่า joy มากเลยนะกับการได้มาเจอเทเลทับบี้
สนุกดีครับ
ครับสนุกมากเลยครับแมสคอตน่ารักมากๆอืมเดี๋ยวงานหน้าเดี๋ยวใส่มาสคอตมาเองนะโอเคได้
จริงๆ คืออยากใส่มาสคอตเองเลย นะ
อ่ะเราชอบตัวไหนที่สุดในบรรดาสี่
ครับสำหรับของผมนะครับผมชอบทิงกี้วิงกี้สุดครับเพราะว่า
เพราะว่า
ทิงกี้วิงกี้สีม่วง
เอาของก้องชอบโพสุดครับ เอาใหม่เอาใหม่โพ
ทำไมครับ
เออ
อืม
เพราะว่ามันตัวตัวเล็กดีมันเป็นแบบ
อัน เออ
ตัวน้องสุดใช่ไหม
อยากได้แค่เสียงแล้วอยากได้ท่าด้วย
โพถูกไหม
เออแล้วแปลว่าเราแบบว่าก็มีความชื่นชอบดูมาตั้งแต่เด็กอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่ะพี่กี้โททำไมถึงชอบกิมกี้
ครับเพราะว่าทิงกี้วิงกี้น่ารักดีครับเรารู้สึกว่าเป็นสีม่วงครับก็เลยชอบครับ
มันต้องทำท่าน่ารักน่ารักให้เป็นแบบอินดี้อินดี้หน่อยนะ
อ่าฮะเออ
ขอหาท่าก่อนนะครับ
อยากให้น้องก้องสอน
เออน้องก้องสอนพี่หน่อยดิ
เออ
ทำยังไงนะพิงกี้พิงกี้
น้องก้องสอนท่าน่ารักน่ารักให้พี่โทหน่อย
อันนี้คือ
อันนี้อันนี้ทำแล้ว
อันนี้คือทำแล้วนี่อันนี้
เทเลทับบี้ไม่มีนิ้วนะว้ายว้าย
ขอโทษครับ
ค่ะอ่ะอ่ะ
ชึบอ่ะพี่โทคิดท่าเองเลย
โอเคได้ครับท่านี้
แล้วชื่อล่ะ
น่ารักพอยังน่ารักพอไหม
พอพอแล้วครับ พอแล้วครับ
อ่ะแล้วอย่างอ่าพี่โทเนาะเป็นนายแบบท่านหนึ่งเนาะเออถ้าจะให้แบบว่าน้องก้องแต่งตัวนี่จะแต่งแบบยังไงดี
อ๋อสำหรับวันนี้เหรอครับหรือ
ไม่ถ้าถ้าให้จับน้องก้องแต่งตัวอย่างเงี้ยจะจับแบบไหนดี
อ๋อครับโหสนุกเลยผมจะให้น้องก้องแต่งตัวเป็น นักเรียนมัธยมครับ
อืมทำไมอ่ะ
เพราะว่า
ไม่ไม่ถึงว่าในคอลเลคชันเนี้ยคือเราจะจับ
ก็จะแต่งก็คือจะดีไซน์ออกใหม่เลย
แบบใหม่แบบสับดีไซน์โดยพี่โทโอเค
อ๋อ ขอโทษครับโอเคครับครับโอเคครับก็สำหรับผมนะครับก็จะใส่ชุดสีชมพูให้น้องก้องครับแล้วก็ใส่ผ้าพันคอครับ
อืม
เป็นลูกเสือเลย
ใช่
เออ
อืมใช่เป็นแบบสีชมพูใช่ครับทุกอย่างก็จะเป็นเสื้อกับกางเกงก็จะเป็นสีชมพูหมดเลยแล้วก็มี scarf ที่แบบไอ้นี่มาให้ด้วยครับเป็น
อ่า
accent หน่อย
แล้วเราจะผูกผ้าพันคอแบบไหนผูกแบบซูเปอร์แมนหรือว่าผูกแบบไหน
อ๋อผูกแบบลูกลูกเสือเลยครับ
แล้วพี่โทจะผูกแบบ smart
<laughs>
เออ
อ่ะแล้วอย่างกล้องนะคะถ้าให้เลือกแบบว่าหนึ่งชิ้นในเนี้ยเสื้อถุงเท้าผ้าพันคอกางเกงจะเลือกไหนให้พี่โทดีในคอลเลคชัน
กางเกง
จะ
นี้
ถ้าสมมติเป็นพี่โทจะต้องมีเสื้อข้างในก่อนหนึ่งตัวอาจจะเป็นแบบเสื้อสีขาวสีดำก็ได้แล้วกางเกงเอาเป็น
เพราะว่าคือให้เลือกหนึ่งชิ้น
กางเกง
ชิ้นชิ้นเดียวไม่ได้ต้อง
เลือกเลือกหมดเลยชิ้นเดียว
ชิ้นเดียวเหรอ
หลายๆ
ไม่ได้
งั้นเป็นผ้าพันคอแล้วกันครับเหมือนกันเพราะว่า
ผืนเดียวกัน
เพราะว่าเผื่อพี่เผื่อพี่โทแบบซ้อมเต้น smart เนี่ยจะได้แบบเอามาแบบมีแล้ว
อ๋ออืม
รู้สึกว่าอยากให้พี่เต้นมากเลยนะ
พี่โทเต้นได้จริง
เต้นไม่ได้เต้นไม่ได้ครับผมว่าเต้นไม่ได้ผมขอบอกตรงนี้ก่อนว่าผมเต้นไม่ได้เลยครับ
ๆโอ้ยไม่ต้องถ่อมตัวหรอก
ผมไม่ไม่พูดจริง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 
คือคือจริงๆแบบคนที่แบบเก่งๆเขาชอบถ่อมตัวครับ
ไม่แต่ไม่แต่คนที่ ไม่ไม่ไม่แต่คนที่ไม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 ่ใช่ไม่ใช่
ไม่ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อันนี้อันนี้เพราะเราเห็นพี่โทเต้นหรือเปล่าเราถึง
ไม่แต่ว่า
ใช่ตอนแต่งหน้าแบบกล้องแต่งหน้าพี่โทแบบแต่งก่อนแล้วแบบ
เขาเต้นยังไงนะน้องก้องพี่โทเต้นยังไงนะ
พี่พี่ไม่เคยพี่ไม่เคยเต้น
พี่โทเต้นยังไงแบบพี่อยากเห็นตัวอย่างไงเต้นให้ดูหน่อย
อ่ะ ใช่เต้นให้ดูหน่อยได้ไหม
ไม่หมายถึงว่าให้น้องก้องเต้นให้ดูหน่อยได้ไหม
ใช่น้องกองเต้นดูหน่อย
คือ คือตอนที่แต่งหน้าแบบบางครั้งก็แบบไม่ค่อยจะเปิดตาก็แบบ
แล้วเปิดใจหรือเปล่า
มองไม่ค่อยถนัด
งั้นเดี๋ยวอย่างนี้เดี๋ยวค่อยฝากกล้องนะคะแอบถ่าย
ได้ครับ
ลงให้หน่อยอ่าเดี๋ยวแฟนๆรอดู
อ่า อ่า
วันนี้เลยไหม
โอ้ย
อ่าต้องวันนี้แล้วแหละ
โอ้ยแต่ว่า
อ่า
น้องก้องต้องสอนท่าพี่นะเพราะน้องก้องเต้นเป็นอยู่แล้ว
ฮะไม่เคยเลยเพลงนี้อะ
อืม no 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 อย่าถ่อมตัวอย่าถ่อมตัวอย่าถ่อมตัว
ต้องแย่งกันเดี๋ยวรอดูทั้งคู่โอเคก็เดี๋ยวขอให้แบบเป็นฝากให้แฟนๆมาช้อปปิ้งคอลเลคชันนี้กันหน่อยดีกว่า
ครับผม ครับผมก็สำหรับใครที่อยากได้เสื้อกางเกงแล้วก็ถุงเท้าพันคออะไรก็แล้วแต่นะครับที่เป็นคอลเลกชันเทเลทับบี้ที่แบบมันน่ารักน่ารักแล้วก็แบบเหมาะสำหรับเดือนนี้ด้วยเพราะว่าเป็นเดือนแบบ Pride Month เนอะก็ทุกคนก็สามารถมาเลือกช้อปปิ้งกันได้นะครับที่สยามเซ็นเตอร์ชั้น G นะครับ
ครับชื่อ Component Club X Teletubbies ครับก็
ออนไลน์ด้วยนี่มันมีออนไลน์ด้วยใช่ไหม
แล้วก็ถ้าเกิดว่าแบบพี่ๆอยากจะซื้อช่องทางออนไลน์นะครับก็มีอยู่ครับคือวันสยามซูเปอร์แอปครับก็สามารถไปดูกันได้นะครับ Component Club X Teletubbies ครับ
ครับ
อ่าได้ถึงวันไหน
ได้ถึงสิ้นเดือนนี้เลยเดือนมิถุนายนนะครับก็ลายน่ารักมากทุกอันเลย
ใช่ครับแล้วก็แบบมีอ่ะแกะให้ดูหน่อย
อืม
เออชื่อ
โอ้
อันนี้อันนี้คือตัวที่ติดหัว
ใช่
ใช่ครับแต่เมื่อกี้เป็นอุบัติเหตุครับนึกว่าแบบมันออกง่าย
โอ้โห
อ่ะ
แต่ว่าออกยากมาก
อ่า ค่ะ อ่ะแล้วแต่ตอนนี้เป็นยังไงบ้างแต่ละคนซุ่มซ้อมเวิร์กช็อปกันไปถึงไหนแล้ว
โอ้เวิร์กช็อปก็คือแบบสำหรับเรานะครับก็ได้ acting class มาเยอะมากๆเลยครับก็รู้สึกว่าเอาจริงๆเราก็เห็นกับตัวแล้วนะว่าแบบเออการที่แบบ
อ่า
acting class มาทำอะไรให้เราบ้างครับเพราะว่าล่าสุดนะครับผมอะก็ไปไปทำงาน
อืม
มาครับก็
แล้วไงต่อ
รู้สึกว่าแบบเฮ้ยได้ใช้ inner แบบได้เก่งขึ้นแบบได้ใช้ inner เยอะขึ้นแล้วก็แบบส่งสายตาได้ดีขึ้นแล้วก็แบบการจัดการตัวเองหรือแบบการทำท่าทางอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกว่าทำทุกอย่างแบบดีขึ้นแล้วเหมือนกับว่าดูมี energy แล้วดูแบบเขาเรียกว่าแบบมีรากฐานที่แข็งแรง
โอ้โห
อืม
มีรากฐานที่แข็งแรง
ใช่ไม่เพราะพี่ฟิตเนสด้วยครับ
อ๋อ
เราเล่นทำเราเล่นเราเล่น
อ่ะน้องก้องล่ะ
ครับก็ช่วงนี้ก็เวิร์กช็อปกันบ่อยมากครับก็รู้สึกว่าพวกเราก็คงพัฒนาขึ้นจากวันแรกแหละก็จะตั้งใจทำให้เต็มที่นะครับยังไงก็ฝากให้ทุกคนช่วยกันติดตามเรื่องกี่หมื่นฟ้าด้วยนะครับ
ครับฝากพี่หมื่นฟ้าและน้อง
ที่รักด้วยนะครับผมั
คร บ
ถามหน่อยตั้งแต่เวิร์กช็อปมารู้สึกว่าแบบอะไรที่ยากสำหรับเราในการเวิร์กช็อป
อะไรที่ยากสำหรับเราเหรอ
เรียนไหนบทเรียนไหนยาก
อาจจะเป็นเรื่องแบบความจำแล้วกันเพราะว่าแบบที่ก้องเลือกเข้าวิศวะมาเพราะก้องแบบไม่ค่อยชอบอ่านหนังสือเท่าไหร่แบบวิชาที่มันต้องใช้ความจำอะครับก็เลย
จริง
มีปัญหาเรื่องความจำมาตั้งแต่แรกแล้วก็คือคืออ่านนะแต่ว่าอ่านแล้วมันไม่จำอะครับก็เลย
เออ
มีปัญหานิดหน่อยเรื่อง
เออ
การอ่านบท
แล้วเราจำพี่โทได้ไหม
ใครเนี่ยคนเนี้ย
พี่ชื่ออะไรอ้าวจำไม่ได้ซะแล้ว
<chuckles> เออแล้ว
แอคแอคอย่างนี้มีคน
อ่ะเราพี่โทล่ะเป็นยังไงบ้าง
ครับเอ่ออุปสรรคที่ผมได้เจอนะครับก็คือเป็นเรื่องของความจำเหมือนกันครับในเรื่องของการจำบทอะไรพวกนี้เพราะว่าตั้งแต่แรกผมไม่ค่อยมั่นใจในเรื่องแบบการจำเท่าไหร่ครับแล้วก็แบบเพิ่งเพิ่งมาฝึกแบบพักๆนี้ครับเพิ่งมาฝึกความจำพักๆนี้ก็รู้สึกว่าดีขึ้นแล้วก็แบบเริ่มมั่นใจกับการจำมากขึ้นครับก็รู้สึกว่าตอนนี้ก็แบบยังพัฒนาความจำของตัวเองอยู่ครับก็จะพยายามให้ถึงที่สุดแล้วก็จะสู้ไปต่อครับเพราะว่าผมก็อยากให้แบบทุกอย่างออกมาดีครับไม่ว่าจะแบบจะเป็นแบบการแสดงหรือแบบอย่างอื่นนะครับเพราะว่าความจำก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆครับก็เดี๋ยวฝากติดตามแล้วก็ฝากเอ็นดูพวกเราด้วยนะครับ
เออ
เพราะว่าพวกเราก็จะทำเต็มที่กับซีรีส์เรื่อง
กี่หมื่นฟ้าครับผม
Your Sky Series ครับ
เนาะขายทุกครั้งที่ตอบคำถามแล้วเราได้แบบเวิร์กช็อปในแบบบทคู่กันบ้างหรือยังเข้าคู่กันอย่างนี้บ้างไหม
มันจะมีอ๋อมีมันมีเข้าคู่ประมาณแค่ยังมีไม่เยอะมากครับแต่ว่าแบบมันจะแบบมีซีนที่แบบรวมๆสำหรับหลายๆคนเพราะว่าแบบมันเวิร์กช็อปหลายๆคนด้วยก็เลยแบบ
อ่ะ
เป็นรวมๆกันครับส่วนใหญ่
เราคิดว่าถ้าเราแบบเวิร์กช็อปเข้าคู่กันเนี่ยเราจะยากไหมหรือว่าแบบคิดว่า flow แล้วตอนนี้
ก็น่าจะ flow ขึ้นกว่าตอนแรกนะครับเพราะว่าแบบพวกเราก็ได้เวิร์กช็อปได้เรียน acting เพิ่มมากขึ้นแล้วก็น่าจะเก่งขึ้นแหละถ้าไม่เก่งขึ้นแล้วก็นะก็ต้องเรียนเพิ่ม
เออ
ครับก็สำหรับผมนะครับก็รู้สึกว่ายังไงก็ต้องแบบเข้าขากันมากขึ้นแล้วก็รู้สึกว่าแบบเราได้ใช้เวลากันเยอะแล้วเรารู้สึกว่าแบบเออสบายใจมากขึ้นแบบได้ทำอะไรเยอะๆด้วยกันก็แบบรู้สึกว่าผมกับน้องก้องก็สบายใจมากขึ้นครับแล้วก็แบบพร้อมที่จะแบบกล้าแสดงออกมากขึ้นครับ
อ่ะแล้วสุดท้ายให้ขายจริงๆแล้วฝากแฟนๆหน่อยให้ติดตามเป็นกำลังใจให้คู่เราหน่อย
ครับผมก็ฝากพี่ๆทุกคนเป็นกำลังใจให้พวกเราในการถ่ายทำซีรีส์ในอนาคตด้วยนะครับ พวกเราก็จะทำแบบให้เต็มที่ที่สุดเลยครับผม
ครับผมก็จะทำให้ผลงานออกมาดีที่สุดที่เราจะทำได้เลยครับเราก็จะเป็นผมก็จะเป็นพี่หมื่นฟ้าในฉบับของผมที่ดีที่สุดแล้วน้องก้องก็จะเป็น
น้องที่รักในเวอร์ชั่นที่ทุกคนชอบด้วยนะครับผม
ครับ
อ๋อแล้วก็ขอฝากนั้นด้วย
เพิ่งออกเลยใช่
หวยไม่ใช่
<laughs>
เพิ่งออกเลย
ครับก็ฝาก pilot เข็มจีราต้องรอดด้วยครับฝากพี่เก่งน้ำปิงและพี่เติ้ลเฟิร์สด้วยนะครับครับก็ pilot เพิ่งออกมาโหแบบซีนน่ากลัวมากซีน
ขนลุกเลย
ซีแรกเลย
อีกแล้วอีกแล้วหนหนาวหนาว
ขนลุกเพราะว่ากลัว อ๋อหนาวครับแล้วซีแรกน่ากลัวเพราะ
เพราะมีผีออกมา
เออผีชื่อ
อ่าพี่พี่กรีนใช่ไหม
เล่นน่ากลัวมากๆเลยครับ
อ่า
เมื่อวานเพิ่งปล่อยเนอะเราได้แบบว่าดูด้วยกันไหมคะ
ก็
pilot
อ่าเมื่อวาน
อ๋อ pilot เขมจิราใช่ไหมครับอ๋อไม่ได้ดูครับเพราะว่าน้องก้องไป
แบบ
เอาแต่แยกกันดูไม่ได้อยู่ด้วยกันไม่ได้ดู
อ๋อ
ครับไม่ได้ดูด้วยกัน
ด้วยกันแต่ว่าได้ดูแล้ว
ได้ดูแล้ว
ได้ดูแล้วครับ
เป็นยังไงบ้างได้แซวสี่คนนั้นไปหรือยัง
อ่ะเอ้ยเดี๋ยวผมขอแซวก่อนแล้วกัน
อะไรยังไงยังไงสิ
อืมโอเคอ่ะสมมติว่าเป็นเข็มจีลา
อันนี้คือต้องรอดใช่ไหม
อันนี้
ไม่ใช่
อันนี้คือพ่อ
ได้ได้นี่คือ
ครับโอเคแล้วก็ไม่อยากกินของหวานแล้วอ่ะกินอย่างอื่นดีกว่า
ฉันโทนเสียงนี้เลยเหรอพ่อครูเขาพูดเสียงนี้เลยเหรอ
ครับได้เวลากินของหวานแล้วสินะ
ฮะจริงเหรอเขาพูดอย่างนี้เลยเหรอ
อ่า ใช่ไหมครับประมาณนี้แหละครับได้เวลากินของหวานแล้ว
พี่พี่เขาขำอะไรกันเหรอพี่โท
เออก็ได้เวลากินของหวานแล้วไง
ไม่เราดูเรื่องเดียวกันใช่ไหมเราสองคนจะดูเรื่องเดียวกันใช่ไหม pilot
เริ่มเลยกันครับ
เรื่องเดียวกัน
อ่ะเขาไม่อยากกินของหวานต่อ
เฮ้ยผมขอใส่อันนึงได้ไหมครับ
เอาเลย
พี่เก่งครับได้เวลากินของหวานแล้ว
เออเอ้ยทำไมเดี๋ยวนี้พี่โทรแพรวพราวอ่ะ
อะไรคือวู้ฮู้อะ
อ๋อไม่มีอะไร
โทมัส แสดงว่าอันนี้คือคุณเอาคืนซีนหอมหัวใช่ไหม
ใช่ครับเยอะมากเลยขอเอาคืนหน่อยครับมันสะใจอ่ะ
อ่ะอ่ะน้องน้องก้องล่ะจ๊ะ
ครับผมก็คือคือในเรื่องเนี่ยภาพสวยมากแล้วพี่น้ำปิงคือสวยมาก
แล้วพี่เก่งอ่ะ
สวยกว่า
เนี่ย
ล้อเล่นนะครับ
อ่าเราชอบซีนไหนไหม
ชอบซีนไหนชอบชอบซีนที่ผีออกมาเหมือนกันเพราะแบบมันมันตกใจดีแล้วแบบคือรูปที่พี่น้ำปิงวาดอยู่อ่ะคือวาดสวยด้วยแล้วก็พอมีผีออกมาก็แบบเฮ้ยน่ากลัวก็
อืม
ชอบซีนนั้น
อ่ะทีมเราออกมาไงอ่ะ
เป็นยังไงบ้างเราแบบว่ารู้สึกว่าคือการแสดงของทั้งสี่คนเป็นยังไงบ้างคะ
คือ
กับ pilot เนี้ย
ของทั้งสี่คนอ่า
การแสดงของพี่ๆทั้งสี่คน
คือพี่ๆเขาแบบแสดงเก่งอยู่แล้วตั้งแต่ตอนแบบตั้งแต่เคยเรียน acting ตั้งแต่สมัยก่อนแล้วคือแบบพี่ๆทั้งสี่อ๋อตอนพี่เติ้ลคือพี่เติ้ลก็คือเพิ่งเคยเห็นพี่เติ้ลแสดงไม่กี่ครั้งเหมือนกันแต่ว่าก็คือพี่เติ้ลก็เก่งแต่ว่าพี่ๆทั้งสามคนก็คือแบบเป็นตัวตึงอยู่แล้วตอนเรียน
ใช่เก่งอยู่แล้วครับตัวท็อปเลยเอาจริงๆในเรื่องการแสดงครับเพราะว่าพี่เก่งอ่ะก็ผ่านหลายๆโปรเจกต์มาแล้วแล้วแบ่บก็น้ำปิงก็แบบ
acting มาก่อน อ่าใช
inner ดีอยู่แล้วครับแบบตั้งแต่
อ่าเด็กนิเทศ
ใช่ตั้งแต่แบบ Friendship แล้วแล้วก็แบบไปทำโปรเจกต์ซอมบี้อีกเงี้ยโอ้โหก็แบบได้แบบของก็ครบแล้วก็เครื่องก็ครบนะครับรู้สึกว่าแบบเออเขาเรียกว่าอะไรนะอุปกรณ์ในการแสดงเขาก็แบบแข็งแรงมากๆครับแล้วก็สำหรับพี่เติ้ลกับพี่เฟิร์สเอาจริงๆนะพี่เติ้ลกับพี่เฟิร์สเป็นม้ามืดนะในการแสดงเพราะว่าตอนที่เราอ่ะไป
โอ้โห
ดี เอ็ม ดี Friendship ใช่ไหมแล้วแบบมันจะมี
อือฮึ
mission ซ้อม acting
อ่าใช่
ใช่การแสดงช็อกพี่เติ้ลมากพี่เติ้ลแสดงดีมากแบบเป็นทั้ง A ทั้ง
จริงเลย
B ได้เก่งมากเลยครับก็รู้สึกว่าพี่เติ้ลมีของแล้วแบบสำหรับเฟิร์สนะครับเอาจริงเฟิร์สอะเล่นดีอยู่แล้วเฟิร์สอะชอบแบบเล่นแบบกวน
เอ็นดูเอ็นดูโทมัสนี่คือเหมือนแบบรอที่จะแซวสี่คนนั้นมาแบบนานแล้วอะไรเงี้ยเหมือนแบบว่าเราก็ถูกอัดอั้นเหมือนกันเนอะอยากจะรอดูแล้วก็จะได้แซวพี่ๆเขาใช่ไหม
ๆใช่ครับต้องหาอะไรสักนิดนึงมาแซวก็เลยแบบครับแล้วก็พี่เก่งกับน้ำปิงก็เตรียมตัวนะครับ
อย่างก้องอะคะก้องอยากเล่นหนังผีอะไรเงี้ยกับพี่โทบ้างไหม
อืม ก้องกลัวผีอ่ะ
โทมัสกลัวเหมือนกัน
แต่คนนี้น่าจะกลัวกว่า
ใช่คืออยู่แบบอยู่คนเดียวไม่ได้
เพราะว่า
เพราะว่ากลัว
ครับผม
ก็เล่นด้วยกันกลัวไปด้วยกันเนี่ยค่ะ
โอ้ก็ก็กลัวครับ
ไม่เดี๋ยวเราสองคนก็คือเริ่มจากว่าไปดู pilot เขมจิราด้วยกันก่อน
อ๋อครับ
จะได้รู้ว่าคือใครแบบว่ากลัวมากกว่ากัน
ครับ
อืม
เอาแบบคือแบบตอนที่ผมดูครั้งแรกนะครับผมแบบเห็นซีนแรกผมไม่ได้ expect อะไรเลยแล้วพอแบบมันวื้อขึ้นมาอย่างเงี้ยผมแบบตกใจจริง
ตกใจยังไง
แบบ
แค่นี้เหรอเบาไปเปล่า
ก็
ยังไง
วันนี้พี่โทรหน่อยอ่ะ
ได้ครับ
อันนี้เนียนแล้วพี่โทอันนี้เนียนละ
ไม่ เมื่อกี้เมื่อกี้คือซีนแบบตกใจตกใจเมื่อกี้ซีนตกใจ
เอออ่ะ แล้วก็ตกใจไหมคะ
ครับผม
ตกใจไหมคะ
ไม่ค่อยตกใจเท่าไหร่ครับ
อีกรอบนึงก็คือชินแล้ว
หมายถึงว่าผีไม่ค่อยตกใจครับ
โอเคอ่ะฝากค่ะฝากเอ่อคู่เราเนาะแล้วก็ฝากผลงานของคนอื่นละกัน
ครับผมก็
ครับก็อย่างแรกเลยนะครับ ก็อยากจะบอกว่าขอบคุณพี่ๆทุกคนเลยครับที่มา support เราวันนี้นะครับ ก็ฝาก Component Club X Teletubbies ด้วยครับ เพราะว่าเป็นคอลเลคชันที่น่ารักมากๆเลยครับ แล้วก็ฝากพวกเราโทมัส-ก้องด้วยครับ แล้วก็ฝากโปรเจกต์ของพวกเราด้วยก็คือกี่หมื่นฟ้า You Sky Series นะครับ ก็ฝากไปดู pilot กันด้วย เพราะว่าล่าสุดแล้วแบบผมเห็น pilot ไปถึงหนึ่งจุด
ที่ล่าสุดที่ผมเห็นใช่ไหมครับ หนึ่งจุดสาม ก็ไม่รู้มันขึ้นมาหรือยังตอนนี้
ใช่ครับ ก็ขอบคุณมากๆเลยครับ ที่แบบพี่ๆแบบคอยเอ็นดู แล้วก็คอยรักกี่หมื่นฟ้า ครับ แล้วก็อ่า ฝาก
ครับก็ฝากโปรเจกต์ของพี่ๆทุกคนในดูมันดิเลยนะครับ เพราะว่าแบบตอนนี้แบบมีหลายคนมากที่แบบกำลังถ่ายซีรีส์อยู่เวิร์กช็อปอยู่เขาก็ฝากเป็นกำลังใจให้พี่ๆทุกคนด้วยนะครับผม
ครับ
เมื่อกี้มี เอส เอ็ม เอส จากทางบ้านค่ะว่าเมื่อไหร่จะมี vlog คู่คะ
อ่า เดี๋ยวผมจะตามให้นะครับ vlog คู่
ได้ครับ
เร็วๆนี้
พี่โทรสะกิดแล้วว่า
ตาม
ใช่ไหมเร็วๆนี้
เร็วๆนี้
ขอขอ keyword keyword
keyword อ๋อ vlog คู่ กี่โมง
อันนี้ฝากถึงใครพี่ออฟ อันนี้ฝากถึงใครฝากถึงพี่ออฟ
ฝากพี่โทอยากฝากถึงใครครับอันเนี้ย
ครับ อันนี้เหรอครับ อันนี้น้องก้องฝากเองครับ
พูดพูดลอยๆครับใคร
ผมพูดลอยๆครับ
โอเค
ครับ แต่ว่า vlog คู่ก็จะมา
อ่ะ ยังยังยังไม่จบนะครับทุกคนยังไม่จบ
เอาเลยค่ะพี่โท
ครับก็ vlog คู่ก็จะมาเพราะว่าแบบเราก็ทำอะไรได้แบบไปเยอะมากเลยครับ
ยังไง อ่า
แล้วก็แบบ เราก็ได้ถ่ายรูปไปเยอะด้วย
อ่
สั่งกิวนะ
ก็แบบพร้อมที่จะลง
า อ่า
ยัง
อ๋อ
ครับก็พร้อมที่จะลงรูปแล้วก็แบบลงคอนเทนต์ใน vlog นั้นเยอะมากเลยครับ สนุกมากๆวันนั้น ใช่ไหม อืม
ใช่
บอกใบ้ใบ้หน่อยครับ
อ่ะโอเค โอเคน้องก้องเอาเลย
อ๋อ โอเคครับอันนี้ใบ้แล้ว
มาแล้ว
ไหนๆวันนี้พี่โทรกด skill แล้วแบบต้องบอกลาแบบเทเลทับบี้อ่ะ หมดปะ โอเค
โอเค
หมดเวลาสนุกแล้วสิ
หมดเวลาสนุกแล้วสิ
โอเคค่ะ